มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบสอง ถึงข้อที่สามสิบ ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้า เสด็จผ่านเมืองและหมู่บ้าน ทรงสั่งสอนประชาชนและทรงเดินทางมุ่งไปกรุงเยรูซาเล็ม คนคนหนึ่ง ทูลถามพระองค์ว่า พระเจ้าข้า มีคนน้อยคนใช่ไหมที่รอดพ้นได้ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงพยายามเข้าทางประตูแคบ เพราะ เราบอกท่านทั้งหลายว่า คนพยายามจะเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้ เมื่อเจ้าของบ้านจะลุกขึ้นเพื่อปิดประตู ท่านจะยืนอยู่ข้างนอก เคาะประตูพูดว่า พระเจ้าข้า เปิดประตูให้พวกเราด้วย แต่เขาจะตอบว่า เราไม่รู้ พวกเจ้ามาจากที่ใด แล้วท่านก็จะพูดว่า พวกเราได้กินได้ดื่มอยู่กับท่าน ท่านได้สอนในลานสาธารณะของเรา แต่เจ้าของบ้านจะตอบว่า เราไม่รู้พวกเจ้ามาจากที่ใด ไปให้พ้นจากพวกเราเถิดเจ้าทั้งหลายที่กระทำการชั่วช้า เวลานั้น ท่านทั้งหลายจะร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง เมื่อแลเห็นอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ กับบรรดาประกาศกในพระอาณาจักรของพระเจ้า แต่ท่านทั้งหลายกลับถูกไล่ออกไปข้างนอก จะมีคนจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้มานั่งร่วมโต๊ะในพระอาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้น พวกที่เป็นกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก และพวกที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับกลายเป็นกลุ่มสุดท้าย คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ ถือว่านี่เป็นครั้งที่สอง ที่ท่านนักบุญลูกาได้เตือนให้เราระลึกว่าพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ตั้งพระทัยที่จะไปกรุงเยรูซาเล็ม ทั้งๆที่พระองค์ทรงทราบว่า กำลังเสด็จไปหาความตาย และพระองค์ยังคงเทศสอนฝูงชนกลุ่มใหญ่ๆฟังความตายที่คืบคลานเข้ามาซึ่ง ไม่ได้ทำให้พระเยซูเจ้าพระองค์หันเหไปจากกิจการ ของพระองค์ ไปจากพันธกิจของพระองค์ในวันนี้ คุณผู้ฟังครับจะเห็นได้ว่าชีวิตของเราจะพบความรอดได้ ต้องมีจิตใจที่จดจ่อแน่วแน่และความพยายามมากกว่าที่คนส่วนใหญ่จะเต็มใจ มากกว่าที่คนส่วนใหญ่จะเต็มใจ ลงทุนลงแรง เห็นได้ชัดเจนครับว่า เราช่วยตัวเราเองให้ มีความรอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีทางใดที่จะทำให้เรา เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ความพยายามของเราที่จะเข้าไปทางประตูแคบคือปรารถนาอย่างจริงจังจริงใจที่จะรู้จักพระเยซูตลอดจนติดตามพระองค์อย่างขันแข็งไม่ว่าต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง เราไม่กล้าที่จะผัดผ่อนการตัดสินใจในเรื่องนี้ เพราะประตูไม่ได้เปิดอยู่ตลอดไป อาณาจักรของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเต็มไปด้วยผู้คนซึ่งเราคิดว่าเราจะต้องพบกับเขาที่นั่น บางทีผู้นำทางศาสนาในยุคนั้น ซึ่งเป็นที่นับหน้าถือตาที่อ้างว่าจงรักภักดีต่อองค์พระเยซูเจ้า ต่อพระผู้เป็นเจ้าอาจจะไม่อยู่ที่นั่นก็ได้เพราะพวกเขามีความบาปที่ซ่อนเร้นอยู่ ผู้คนต่างสงสัยใครที่จะรู้ว่าใครบ้างที่จะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า วันนี้พระเยซูเจ้าทรงอธิบายว่าแม้คนมากมายมีความรู้เรื่องของพระเจ้า แต่มีเพียงน้อยคน ที่ ได้ยอมรับว่าตนเป็นคนบาปและรับเอาการอภัยโทษจากพระองค์ เพียงแต่ฟังคำตรัสของพระเยซูและชื่นชมการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำนั้นไม่พอ ชีวิตคริสตชนจำเป็นต้องหันเสียจากความบาปและไว้วางใจ ให้พระเป็นเจ้าให้พระคริสต์เจ้าพระองค์ช่วยเราให้รอด อาณาจักรของพระเจ้าจะรวบรวมผู้คนจากทั่วทุกส่วนของโลก เพราะฉะนั้นการที่ชาวอิสราเอลไม่ยอมรับพระเยซูเจ้าว่าเป็นพระผู้ไถ่ ไม่สามารถจะหยุดยั้งแผนการของพระเจ้าได้ อิสราเอลแท้ ในวันนี้ก็หมายถึงคนทั้งมวลที่เชื่อในพระเจ้า นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ท่านนักบุญลูกาต้องเน้นเป็นพิเศษ เพราะท่านมุ่งที่จะบันทึกบทพระวรสารนี้เพื่อผู้อ่านที่เป็นชาวต่างชาติโดยแท้จริง จงพยายามเข้าทางประตูแคบเพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าหลายคนพยายามจะเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ